วัสดีครับวันนี้น้องภูมิจะไปไหนครับ
ดีใจ
อ๋อไปเล่นทรายแล้วเอารถคันไหนไป
ตัวใหญ่
รถคันใหญ่นะครับแล้ววันนี้น้องภูมิจะเอาอะไรไปด้วยครับ
ตัวกบ
อ๋อ วันนี้ก็จะเอารถดัมคันใหญ่ไปด้วยนะมาเดี๋ยวพ่อช่วยจับ โอ้อยู่งี้แล้วมีเอาอะไรไปอีกเปล่า อันนั้นถ้วยใส่ทรายเหรอภูมิจะเอาไปด้วยเหรอ
ไฟโอ้ย
ถ้านี้เอาไปใส่ข้างหลังข้างหลังนู่นข้างหลังใส่ได้ เอาแล้วข้างหลังก็มีปืนด้วยนี่หว่าเนี่ยปืนเอาไปเหรอ จะเอาไปป่ะ
ตัวไป
อ๋อเอาที่ทำไอติมไปด้วย ไป มาเดี๋ยวพ่อช่วยวางให้ อ๋ออยากเอาที่ทำไอติมไปด้วย เอาแมคโครกับรถบดไปด้วยนะครับ โหของเล่นเต็มรถเลยครับดูซิว่าน้องภูมิจะขับได้หรือเปล่าเดี๋ยวรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไป โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ชายหาดเลยครับ มีรถเปล่าดูก่อนซ้ายขวา ไม่มีไม่มีไปได้ อ๋อเจอแมงกวางนอนอยู่ เดี๋ยวก่อนดิ เอา รถล่วงมาแล้วเจอแมงกวางนอนอยู่เดี๋ยวพ่อช่วยแมงกวางก่อนนะช่วยแมงกวางก่อนนะ ช่วยแมงกวางก่อนครับ โอ้แมงกวางช่วยก่อนเอาไว้ข้างก่อนนะ ไป ไปต่อเลย ไปเลยครับ ดูทางดิ เดี๋ยวตกทาง โอ้มาแล้วครับมาแล้วไปเลี้ยวแล้วครับ เอ้า เจอเพื่อนอาบน้ำอยู่